สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ อันนี้คือบรรยากาศ บรรยากาศ ความช่วยเหลือมาจาก ชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม กรมการปกครอง น่าจะชมรมผู้ใหญ่บ้าน นะคะ ความช่วยเหลือเข้ามาบ้านยายนุ่นนะคะ นี่ค่ะ ในผู้ใหญ่บ้านบ้านบอลนะคะ
ว่าไงครับว่าไงครับพี่
สวัสดีครับเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะผู้ใหญ่บ้านบ้านบอลอันนี้คือชมรมผู้ใหญ่บ้านกำนันใช่ไหมหรือว่า
ครับผมครับผมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับผม
อ๋อทุกหมู่บ้านในตำบลบ่
แล้วก็ทางหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง
ค่ะ ค่ะ
ของเรามาร่วม
อ๋อค่ะ
ในวันนี้ที่มอบ สิ่งของและอุปกรณ์
อ๋อค่ะ
ปัจจัยที่ช่วยเหลือ ที่ไฟไหม้ที่บ้านบอนหมู่ห้าตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนคร
ค่ะ
ในวันนี้นะครับ
อ่ะ อันนี้คือมา มาอ่า ทุกทุกหมู่บ้านในตำบลห้วยยางเราใช่ไหมคะ
ทุกหมู่บ้านครับทุกหมู่บ้านในตำบลห้วยยาง
ผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านในตำบลห้วยยางกำนันนะคะตำบลห้วยยางนะคะ
ผู้ใหญ่ผู้ช่วย
ผู้ช่วยอะไรมาทุก
แพทย์มาทุกหน่วยงาน
มาทุกหน่วยงานนะคะ
ครับผม
ความช่วยเหลือนะคะ
ความช่วยเหลือ
ค่ะ
และจุด
ขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่หมู่ห้านะคะผู้ใหญ่อะไรนะ
ครับผมครับ ผู้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ศักดิ์สิทธิ์
สุวรรณเจริญ
สุวรรณเจริญนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขออนุญาตด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ความช่วยเหลือนะคะ มาจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็อบตห้วยยางนะคะ ขออนุญาตนะคะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกำนันผู้ใหญ่บ้านมาช่วยกันครับ
อันนี้ค่ะกำนันนะคะกำนันตำบลห้วยยาง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ
วันนี้
ตำบลห้วยยางนะคะ
กัน คนห้วยยางห่วงใยกันครับ ไม่ทิ้งกัน
ค่ะ
เดือดร้อนช่วยกัน
กำนันต๋องนะคะ
สองห้วยยาง
กำนันกำนันไพรัตน์นะคะ
ไทยรัฐโชคพันธ์
ไพรัตน์โชคพันธ์
ช่วยกันครับช่วยกัน
กำนันตำบลห้วยยางนะคะมาช่วยเหลือยายนุ่นนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะกำนัน
กำนัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านไหนเนาะ <laughs> ยังไม่รู้จักกันเลย
ม่วงครับ
บ้านม่วงเหรอค่ะค่ะ อันนี้ผู้ใหญ่ บ้านห้วยยางค่ะ
นี่ผู้ใหญ่บ้าน
ขอบคุณค่ะ
หนองบัวทอง
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะคะ ค่ะ ได้เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ บรรยากาศมาฝาก พวกเอ่อ พวกพี่ๆจิตอาสานะคะ มาช่วยเหลือกันนะคะ นี่ค่ะ มีแต่ความช่วยเหลือมา ในบ้านเรานะคะ เอาบรรยากาศมาฝาก นี่ค่ะ ค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับความช่วยเหลือ เตรียมพร้อมสำหรับความช่วยเหลือนะคะ อันนี้น้องชาย ลูกเขยบ้านยายนุ่นนะคะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ
ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ความช่วยเหลือ ชาวบ้านเรา ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ผู้ช่วยบ้านบอลนะคะ ผู้ช่วยศรีกันดาค่ะ อันนี้บ้านคุณยาย ยายกับลูกสาว อันนี้ของ ความช่วยเหลือนะคะ แต่ละหน่วยงานมาช่วยเหลือกัน นี่ค่ะ ที่ก็บรรยากาศมาฝากนะคะ แซ่บอยู่บ่ค่ะบะม่วง <laughs> ทำไว้นานแล้วค่ะ
จ้า มาทานด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ของเจ๊ใช่ไหมเอามา
ของเจ๊เอามาเอง <laughs> เจ๊เอามาเอง อันนี้ก็ จิตอาสาในหมู่บ้าน นี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะคะ อันนี้อสมนะคะ อสม <laughs> ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือทุกๆหน่วยงานที่มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ นี่ค่ะ น้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดแห้ง น้ำใจ หลั่งไหลมาทั่ว ทุกสารทิศ มีทั้ง ข้าวสารมีทั้ง หมอนมีทั้งผ้าห่ม นะคะ เสื่อ น้ำดื่ม เสื้อผ้า แม้แต่รองเท้านะคะ ความช่วยเหลือ ที่หลั่งไหลมา จนซาบซึ้งจน นี่ค่ะ อสมอสมบ้านบอนมาช่วยกัน
เปิดหน้าคุณยายประธานค่ะ
<laughs> ประธานอสมมาช่วยกัน ช่วยเหลือกันนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เนี่ย
ปวด
มะม่วงติ๊กดองมา <laughs> มะม่วงดองของติ๊ก
คือเก่าพันละ
นี่ค่ะ แม่ครัวกำลังช่วยกันทำอาหารต้อนรับ
เป็นไง
ต้อนรับแขกเอาแม่ครัวคนสวยยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อย
เพื่อนเราเอง อันนี้ก็เพื่อนเราโอ้ย
ถ้าขาดแม่ครัวแล้วอะไรก็ไม่ได้โอ้
โอ้ย
ไม่อยากส่งดูดิมะม่วง
แม่ครัวนะคะ
ดูตำพริกนี่ใส่ตูดด้วยนะนี่
ค่ะ ใส่ตูดด้วยเหรอคะโอ้ยเห็นไหมคะ
ใส่ตูดด้วยนะถ้าจะให้อร่อย
ทั้งแซ่บทั้งนัวเลยค่ะอันนี้ยำปลากระป๋องนะคะ
ถ้าให้อร่อยต้องใส่ตูดด้วย
ปลากระป๋องหลายมากก็เลยเอาปลากระป๋องมาทำยำ แล้วก็ เมนูอะไรมาคะ
ต้มไก่ค่ะ
ต้มไก่ค่ะ ต้มไก่แซ่บๆจากเพื่อนเป้า
ทอดไข่นะคะ คนสวยต้มไก่จ้า
และเพื่อนโอปอ โอเคค่ะ เพื่อนติ๊กเองนะคะ นี่ค่ะ ติ๊กเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ นี่ค่ะ ความเสียหาย น้ำจิตน้ำใจที่หลั่งเข้ามา ใน หมู่ห้าบ้านบอน มันเป็นอะไรที่ว่า ซาบซึ้งมากค่ะ
เอาถาดนะลูกมาแม่
คนไทยไม่ทิ้งกัน คนบ้านบอนก็ไม่ทิ้งกัน และทุกๆหน่วยงานก็ไม่ทิ้งกันนะคะ ความช่วยเหลือมา ความช่วยเหลือมา ไม่ทิ้งกันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ติ๊กด้วยนะคะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ติ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ